มีครูนะครับสิต้องมีครูเพื่อจะชี้นำในสิ่งที่ดีงามในสิ่งที่ถูก แล้วครู อย่างแรกคือครูที่เรามองเรามองเห็นเนี่ยเรามองเห็นท่านนี่แหละ ซึ่ง ถ้าเป็นเด็กม หก มาฉันไม่เคยเห็นเลย ผมก็เลยบอกว่า กล่าวตามผมนะครับ อาหังวโต
อะหังวโต
ภวิษณุเถโร
ภวิสนุเถโร
อาโตวหัง
อาโตวะหัง
นิติวะทัง
นิติวกัง
ลาพังวโส
ลาพังวโส
อธิษฐานเลยครับ ชื่นใจครับ ได้เห็น นักศึกษาปริญญาตรีทั้งยานยนต์แล้วก็เทคโนโลยีการผลิต แล้วก็สมทบก่อสร้างแล้วก็สมทบเทคนิคการผลิตแผนกช่างกลโรงงาน ได้มารวมกัน ได้มารวมกันประมาณร้อยกว่าร้อยร้อยกว่าคน แต่ที่ชื่นใจก็คือ สาขาที่เราเรียนกันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคือกลุ่มคนที่ทำงานแล้วแล้วมาเรียน เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดนอกจากเขาจะได้ได้รับความรู้ เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ จากครูที่สอนอยู่ในวิทยาลัย คนเหล่านี้คือคนที่ได้เจอในสถานประกอบการจริงเทคโนโลยีจริงในวันนี้เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในโลกยุคใหม่นะครับและที่สำคัญมันเกิดเครือข่ายที่ใหญ่ใหญ่ใหญ่มากสำหรับเทคนิคประจวบ เพราะฉะนั้น ยานยนต์ช่างกล การก่อสร้างยุคใหม่ ดำเนินหน้า วันนี้ครับขอบคุณชื่นชื่นใจจริงๆขอบคุณครับ
มาตั้งแต่ปีห้าเจ็ดนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่เก้าปีหกห้าครับก็ ยินดีแล้วก็ดีใจแต่ปีนี้ครั้งแรกที่เรามีสโมสรนักศึกษาสองสาขาขึ้นมาขึ้นมาเกี่ยวข้องด้วย ก็ ก็ดีใจแล้วก็ยินดีในฐานะคนที่ทำหลักสูตรมานานๆมีเพื่อนขึ้นมาอีกสาขาหนึ่งมีสมทบมีอะไรมาก็ทำให้การการ จากการเรียนการสอนมันมันมีการพัฒนาก้าวมาก้าวขึ้นเป็นการสร้างโอกาสครับให้ให้เด็กของเราในพื้นที่ปริญญาตรีของเราเพราะนั้นถ้าไม่มีที่นี่เขาก็แค่ทำงานอยู่กับ โรงงานปกติเฉยๆแต่นี่ทำงานแล้วเขามาเรียนวันอาทิตย์มีวุฒิการศึกษาจบกลับไปด้วยก็มีความพร้อมมากแล้วก็ยินดีต้อนรับ
ปาเจ ราจาริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา ข้าขอประนดน้อมสการ บูรพคณาจารย์ ผู้ก่อประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา อีกวิริยะภา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุ
ในวันนี้บ่ายวโมงตรงนะคะ ให้ทุกคนเปลี่ยนใส่ชุดช็อป ส่วนน้องผู้หญิงก็คือให้ใส่กางเกง
อาจารย์แสดงความรู้สึกในวันนี้วันไหว้ครูของนักศึกษาระดับปริญญาตรีนี่ ในหน้าที่อาจารย์เป็น
ก็
เรียกว่าเป็นครูของทุกคนเลยในนี้อาจารย์มีความรู้สึกยังไง
ก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนรุ่นหลัง เราควรมีประเพณีเหล่านี้สืบเนื่องต่อไป เพราะเป็นประเพณีที่เราฝึกให้รู้จักว่า คำว่ากาลเทศะที่มีอยู่ในสังคม กาลเทศะที่อยู่ในสังคมของประเทศเราเนี่ย จำเป็นต้องมีต้องใช้ แล้วก็นำไปใช้ได้กับในองค์กรที่นักศึกษาไปทำงานอยู่ แล้วเขาก็จะมีประโยชน์กับคนรุ่นหลังต่อไป เพราะว่าถ้าเขาฝึกในสิ่งที่ดีงามเหล่านี้ไปแล้ว เขาสามารถไปถ่ายทอดความรู้วัฒนธรรมต่างๆให้กับคนรุ่นหลัง ให้กับประเทศชาติได้เป็นแบบอย่างที่ดีกับคนรุ่นหลังต่อไปครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับ
เป็น อีกหนึ่งคนที่ ดีใจที่ได้มาถึงวันนี้
ตรงนี้ วันนี้พี่ออสทำหน้าที่หลายอย่างมากเลย แล้วก็ตอนนี้เป็นเป็นประธานด้วย
ครับ ครับ
พี่ออสมีอะไรที่จะบอกกล่าวน้องๆไหมหรือว่าเพื่อนเพื่อนร่วมชั้นเรียนไหมว่า เป็นยังไงวันนี้
ครับวันนี้รู้สึกรู้สึกรู้สึกดีใจมากครับเพราะว่าเราได้มาร่วม รู้จักทำความรู้จักระหว่าง พี่กับน้องรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับแล้วก็มาทำกันไหว้ครูนะครับ แล้วทำให้นักเรียนมีการรับน้องใหม่และนักเรียนก็มีรุ่นพี่รุ่นน้องมีความเข้าใจซึ่งกันและกัน ครับนะครับ แล้วก็ทำให้รุ่นพี่กับรุ่นน้อง มีความสนิทสนม
อ่า
และ ก็มีความคุ้นเคยกันมากขึ้นนะครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับ
แล้ว
นี่นี่นี่ buddy buddy
ใครยังไม่เจอพี่เจอน้อง
บอกปีใช่ไหมอาวุธตัวนี้สามารถไป สามารถไปสอบกทได้แล้วเอาไปยื่นงานโรงงานได้นะครับ
ในฐานะที่เป็นรุ่นพี่แล้วก็เป็นรุ่นหนึ่งเนี่ย วันนี้มีกิจกรรม ไหว้ครู เรามีความรู้สึกอย่างไรที่วันนี้รุ่นน้องมารุ่นพี่เจอกันเนี่ยมีความรู้สึกอย่างไรวันนี้
ก็ ดีใจนะครับที่ว่ารุ่นพี่รุ่นน้องได้ เอ่อประสานความสัมพันธ์กันนะครับรวมทั้งครูบาอาจารย์ นะครับที่เรารักและเคารพ ปีหนึ่งก็ทำครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ ดีใจดีใจมากครับ
มาแต่อย่างไรก็ตามเราคือพี่น้องช่างกลเหมือนกัน นะครับเพราะ ใครมีปัญหาอะไรก็ช่วยกันได้